แชทหลุดข้อมูลถูกดักอ่านทางเลือกแอปแชทปลอดภัยดูยังไงมีอะไรบ้าง ช่วงหลังมานี้กระแสเรื่องความปลอดภัยบนโซเชียลเนี่ยก็มีมากขึ้นนะคะ หลายคนก็มีความกังวลนะคะ ว่าเวลาที่แชทหรือว่าส่งรูปเนี่ยจะมีข้อมูลของเราหลุดไปบ้างไหม หรือว่าแอปต่างๆเนี่ยจะแอบเอาข้อมูลของเราไปส่งต่อหรือเปล่า ซึ่งถ้าใครคอยติดตามข่าวสารอยู่นะคะ ก็จะได้ยินเรื่องของ Face App ที่เป็นกระแสแรงมากๆ ตอนนี้ล่าสุดก็จะมีของ WhatsApp นะคะที่ออกมาเป็นกระแสตามเหมือนกัน ว่าผู้ใช้งานจะต้องให้ข้อมูลกับ Facebook ก่อนถึงจะใช้งาน WhatsApp ได้ ทีนี้เนี่ย WhatsApp เคยเป็นแอปที่เขาให้สัญญาไว้กับผู้ใช้นะคะ ว่าเขาจะไม่เก็บรายชื่อต่างๆ แล้วก็ไม่ส่งต่อข้อมูลให้กับบุคคลที่ 3 ด้วย หลายๆ คนเนี่ยก็เลยเชื่อถือแล้วก็ใช้งานแอปนี้ ทีนี้พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมานะคะ ว่า Facebook ซื้อ WhatsApp ไปแล้วมีการเปลี่ยนนโยบายความเป็นส่วนตัวใหม่เนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าเสียความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ย้ายไปใช้แพลตฟอร์มอื่นๆแทน วันนี้นะคะก็มีแอปแชททางเลือกมาฝากเพื่อนๆด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยขอพูดถึงวิธีการที่เราใช้เลือกแอปแชทที่ปลอดภัยก่อนว่าดูยังไงต้องระวังตรงไหนบ้างนะคะ สิ่งสำคัญที่แอปแชทที่ปลอดภัยนะคะ ควรจะต้องมีก็คือ E2EE End to End Encryption นะคะ หลักการก็คือการแปลงข้อมูลที่เรากำลังจะส่งเนี่ยให้เป็นรหัสนะคะ แล้วพอไปถึงปลายทางก็เปลี่ยนจากรหัสเนี่ยเป็นข้อความที่อ่านได้อีกทีนึง ข้อดีก็คือเวลาที่แฮกเกอร์ค่ะดักเอาข้อมูลเราระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถอ่านข้อมูลของเราได้ อันนี้เนี่ยก็นับว่าเป็น Key Feature เลยนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับแอปแชทของเรา ซึ่งถ้าเขาทำออกมาอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยแม้แต่ตัวเจ้าของแอปเองก็ไม่สามารถดักเอาข้อมูลของเราไปได้ด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่เป็นห่วงในเรื่องของความเป็นส่วนตัว หรือว่าอยากได้แอปแชทสำหรับคุยงานสำคัญที่ต้องการความปลอดภัยนะคะ นี่ก็เป็น 4 แอปน่าสนใจนะคะ ที่มีฟีเจอร์ E2EE อยู่ก็คือ Telegram Signal นะคะ Wire แล้วก็ Viber ค่ะ ทั้ง 4 แอปนี้นะคะใช้ฟรีหมดเลย แล้วก็มีฟังก์ชันที่น่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปค่ะ มาเริ่มที่ Telegram กันก่อนนะคะ Telegram เนี่ยหลายๆ คนอาจจะคุ้นชื่อกันบ้างอยู่แล้ว เพราะว่าในไทยเราก็มีใช้งานกันอยู่พอสมควรนะคะ ในกลุ่มคนเล็กๆ บ้าง หรือว่าในกลุ่มคนที่เขาทำธุรกิจกันเนี่ยก็ใช้งานในแอป Telegram นี้ โดยฟีเจอร์เด่นๆ ที่น่าสนใจก็คือ สามารถสร้างกลุ่มแชทที่มีจำนวนคนได้มากสูงสุดถึง 200,000 คนด้วยกันนะคะทำให้การกระจายข่าวต่างๆเนี่ยไปได้ไวมากๆ แล้วก็ยังมีแชทแบบปลอดภัยสูงนะคะ ที่เรียกว่า Secret Chat โดยที่จะไม่ทิ้งร่องรอยต่างๆ ไว้บนเซิร์ฟเวอร์เลย แล้วก็ข้อมูลที่ส่งกันเนี่ยแชร์ต่อไม่ได้นะคะ แถมยังสามารถตั้งเวลาลบข้อมูลที่เราส่งไปได้ด้วย แอปที่ 2 นะคะ Signal เป็นแอปที่กำลังมาแรงมากๆในต่างประเทศ เพราะว่าคุณอีลอน มัสก์เนี่ยเขาได้ทวีตข้อความสั้นๆนะคะว่า use Signal จุดเด่นของแอปนี้นะคะ คือเขามีฟีเจอร์สำหรับเบลอหน้าคนอัตโนมัติให้ด้วยนะคะเผื่อใครอยากจะส่งรูปแต่ไม่อยากให้เห็นหน้าคนที่อยู่ในรูปเนาะแล้วก็มีโหมด disappearing message นะคะที่สามารถกำหนดให้ข้อความเนี่ยหายไปอัตโนมัติได้ ปรับได้ตั้งแต่ 5 วินาทีไปจนถึง 1 สัปดาห์เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะแอปนี้เนี่ยใช้ฟรีแบบไม่มีโฆษณาเลย เพราะว่าตัวแอปเองเนี่ยเป็น Open Source Project นะคะแล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากการบริจาคการกุศลต่างๆทำให้ไม่มีโฆษณาเลยนะคะแล้วก็ไม่มีนักการตลาดในเครือด้วยค่ะ แอปที่ 3 นะคะ Wire ค่ะ เป็นแอปที่ตั้งค่า E2E มาให้เป็น default เลยทั้งข้อความไฟล์แล้วก็ภาพต่างๆด้วย อย่างของ Telegram เนี่ยเรายังต้องเข้าไปตั้งค่าเองก่อนนะคะ แล้วแอป Wire นะคะก็มีอีกจุดเด่นหนึ่งคือเขามีเวอร์ชันสำหรับองค์กรด้วย แต่ว่าเป็นสำหรับองค์กรขนาดใหญ่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะคะสำหรับบริษัทไหนที่อยากจะเก็บข้อมูลให้มีความปลอดภัย แล้วก็มีความเป็นส่วนตัว แต่ว่าต้องเสียเงินนะคะสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยใช้เวอร์ชันฟรีก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีโฆษณาด้วยนะคะ เพราะว่าเป็น 100% Open Source ค่ะ คล้ายๆกับของ Signal เลย และแอปสุดท้ายนะคะ แอปที่ 4 Viber แอปนี้เนี่ยมีมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ จุดเด่นของแอปนี้คือเรื่องของวิดีโอคอลแล้วก็มีการโทรจากแอปเข้าเบอร์มือถือได้ส่วนในเรื่องของการแชทนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบได้ว่าคนที่เรากำลังคุยด้วยเนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือไหมค่ะ มีการแบ่งเป็นสีต่างๆนะคะ อย่างเช่นสีเขียวคือปลอดภัย สีแดงเนี่ยก็อันตรายนะคะ คนนี้ไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะ สามารถแชทกันไปเลยแบบไม่อั้นนะคะ มีกี่คนเข้ามาได้หมดเลย ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ถือว่าแตกต่างจากแอปอื่นๆเลยนะคะ คือ Public Chat ค่ะ เป็นห้องแชทรวมสำหรับคนที่อยากจะคุยเรื่องเฉพาะทางในเรื่องต่างๆนะคะ เราก็สามารถเข้าไปกด follow ห้องแชทนั้น แล้วก็เข้าไปคุยกับคนอื่นๆได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วิธีเบื้องต้นที่เราจะทำการป้องกันข้อมูลของเรา โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับว่าแอปนั้นปลอดภัยแค่ไหนเนี่ยก็คือระวังข้อมูลที่เราจะทำการส่งค่ะ ข้อมูลสำคัญต่างๆ ถ้าเลี่ยงไม่ส่งผ่านแชทได้เนี่ยก็ไม่ควรจะส่งนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นโทรคุย หรือว่าเจอหน้ากันตรงๆแทน หรือจะส่งไฟล์แบบเข้ารหัสก็ได้ ก็จะเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่านะคะ และอีกเรื่องที่อยากจะฝากไว้นะคะ คือบางทีเนี่ยข้อมูลมันอาจจะไม่ได้รั่วไหลไปจากแอปที่เราใช้ แต่หลุดไปจากมือถือของเราเองนะคะ ที่อาจจะเผลอเอามือถือเนี่ยไปให้ใครยืมใช้นะคะ หรือว่าเผลอไปกรอกข้อมูลทิ้งไว้ที่ไหน ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ระวังในการเก็บข้อมูล password ของตัวเองด้วยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะช่วยได้มากเลยก็คือ 2FA Two Factor Authentication หรือการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอน จะเหมือนกับเวลาที่เรารูดบัตรเครดิต แล้วต้องมีการยืนยัน OTP อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าจะใช้กับการล็อกอินแทน กรอก password ไปแล้วก็กรอกตัวเลข 6 หลักอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวเลข 6 หลักนี้นะคะ ก็อาจจะได้มาจากการใช้แอปต่างๆ อย่างเช่น Google Authenticator หรือว่าผ่าน SMS ก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนการเก็บประวัติเก็บข้อมูลของแอปนะคะ หรือการที่ผู้พัฒนาเนี่ยส่งต่อข้อมูลให้กับบุคคลที่ 3 เต้นมองว่าไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย policy ต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือคอยอัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะคะ คอยติดตามว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ส่วน 4 แอปที่เติ้ลได้พูดไปนะคะ ก็เป็นแอปที่ณตอนนี้เนี่ยเติ้ลมองว่าน่าเชื่อถือนะคะ โดยดูจาก E2EE นะคะแล้วก็ยอดดาวน์โหลดก็รีวิวต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งก็ยังมีอีกหลายแอปมากมายเลยเพื่อนๆสามารถไปหาดูกันได้นะ ก่อนใช้เนี่ยก็อย่าลืมอ่าน policy ด้วยนะคะ แล้วก็ดูว่าแอปเนี่ยขอข้อมูลของเรามากจนเกินความจำเป็นหรือเปล่า ก็จบแล้วนะคะ ใครที่กำลังใช้แอปแชทไหนอยู่ หรือว่ามีแอปอื่นๆ แนะนำเนี่ยก็อย่าลืมมาบอกเล่ามาเขียนคอมเมนต์แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ รออ่านอยู่นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด See First กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องของลดาเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ